มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะข้อนี้เนี่ยถือว่าท้าทายพอสมควรเลย เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อ A ฮะคือ in เอาเป็น in ได้ยังไงครูเบิร์ตสังเกตนิดนึงนะว่ามี which อยู่หลังคำว่า box จริงๆแล้วประโยคนี้เกิดจากการที่เอา 2 ประโยคมาต่อกัน ประโยคแรกนะฮะก็คือ please recycle the empty box empty แปลว่าว่างเปล่านะฮะได้โปรด recycle กล่องที่ว่างเปล่าใบนั้นนะ อันนี้ถือว่าเป็นประโยคฮะแต่เป็นประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งเนี่ยไม่ต้องมี subject สามารถขึ้นต้นด้วย verb เพียวๆ หรือ verb ไม่ผันได้เลยนะฮะ ไม่ต้องมี subject แต่ถ้าเกิดอยากสั่งให้ดูสุภาพ เปลี่ยนเป็นขอร้องอ่ะก็แค่ใส่ please ลงไป แต่ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะครับ อีกประโยคหนึ่งเขาบอกว่า the machine was delivered in the empty box เครื่องจักรเครื่องนั้นเนี่ยถูกขนส่งในกล่องว่างเปล่าใบนั้นนะ บางคนงง เฮ้ยครูเบิร์ตเดี๋ยวนะเครื่องจักรอยู่ในกล่องแล้วกล่องมันจะว่างเปล่าได้ยังไง นึกดีๆนะ ก่อนที่จะใส่เครื่องจักรลงไปกล่องต้องว่างก่อนถูกไหมฮะ ถ้าเกิดกล่องมันเต็มเราจะใส่เครื่องจักรหรือสินค้าลงไปไม่ได้นะ ดังนั้นถูกแล้วนะครับ ก็คือกล่องใบนี้ใช้ใส่เครื่องจักรเครื่องหนึ่งอยู่นะครับ ทีนี้สังเกตนิดหนึ่งว่ามันมีคำว่า the empty box the empty box ซ้ำกัน เราสามารถรวบ 2 ประโยคนี้ได้ โดยการเปลี่ยน the empty box ตัวหลังให้กลายเป็น which ฮะ หรือพูดง่ายๆเรากำลังเปลี่ยนประโยคหลังเนี่ยให้กลายเป็น adjective clause นั่นเอง โดยปกติแล้วนะฮะ พอเราเปลี่ยนคำซ้ำให้กลายเป็น which ถ้าไม่ใช่คนใช้ which นะ ไม่ใช่คนใช้ which พอเปลี่ยนคำหลังให้กลายเป็น which แล้วนะครับ นักเรียนจะต้องโยก which ไปข้างหน้า พวก who whom which เนี่ยมันจะต้องอยู่ต้นประโยค จริงๆ โยก which ไปด้านหน้าได้เลยก็ถูกเช่นกัน แต่เขามีกฎว่าถ้าเกิดอยากเปลี่ยนประโยคนี้ให้มันดูเป็นทางการขึ้นมาอีกนิดนึง เปลี่ยนให้เป็นทางการอีกนิดนึง ให้นักเรียนสังเกตดูซิว่ามันมี preposition ข้างหน้าไหม prepo ก็คือพวก in on at by with อย่างนี้มี prepo คือ in ถ้าเกิดเจอ preposition แล้วตามด้วย which แบบนี้ prepo ตามด้วย which แบบนี้ นักเรียนสามารถโยก prepo which ไปไว้ต้นประโยคได้เลย แทนที่จะโยกแค่ which ไปด้านหน้าใช่ไหม ตอนนี้มันมี prepo ด้วย ก็สามารถโยก in ที่เป็น prepo ไปด้านหน้าพร้อมกับ which เลย พูดง่ายๆนะ ยก in which ไปต้นประโยคได้เลย ยก in which ไปต้นประโยคได้เลย แต่ใครจะยกแค่ which ก็ไม่ผิด มันก็จะได้แบบนี้ฮะ เป็น in which the machine was delivered แล้วนักเรียนก็โยกแดงๆทั้งก้อนไปวางไว้หลังคำว่า box จะได้เป็น please recycle the empty box in which the machine was delivered ได้โปรด recycle กล่องใบนั้น กล่องที่ฉันน่ะใส่เครื่องจักรแล้วส่งไปให้คุณน่ะเอาไป recycle ถ้าเกิดไปทิ้งเนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ มาดูโจทย์ของเราฮะโจทย์ของเราเขาเว้นช่องว่างตรง in เอาไว้ ดังนั้นตอบเป็นข้อ A ทำไมข้ออื่นไม่ได้ เพราะถ้าเกิดไปตอบ of by about มันจะกลายเป็นเครื่องจักร ที่ถูกส่ง of ของกล่องที่ว่างเปล่า เครื่องจักรที่ถูกส่งของกล่องที่ว่างเปล่าคืออะไรไม่เข้าใจ หรืออะไร about เกี่ยวกับกล่องที่ว่างเปล่าก็ไม่รู้เรื่อง by โดยกล่องที่ว่างเปล่า ถูกส่งโดยกล่องที่ว่างเปล่าเดี๋ยวนะ กล่องไม่สามารถส่งของได้นะ ถูกส่งโดย ถ้าถูกส่งมันต้องถูกส่งโดยใคร ถูกส่งโดยเบิร์ดถูกส่งโดยบุ๊กอย่างเงี้ย แต่ถูกส่งโดยกล่องไม่ได้ ดังนั้นก็ผิดอยู่ดีฮะ ต้องเป็นถูกส่งลงในกล่องที่ว่างเปล่า สื่อประมาณนั้นอ่ะ ก็เลยต้องใช้ in นะครับ ยากนิดนึงนะ เพราะว่าต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับตอบเป็นข้อ A นะ อย่าโกรธครูเบิร์ตที่มันอาจจะท้าทายนิดนึงนะครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายฮะเขาบอกว่า Do not depend too much on anyone in this world. Depend แปลว่าขึ้นอยู่กับหรือพึ่งพาคนอื่นฮะ because even your shadow shadow คือเงาฮะ shadow เงา leaves you when you are in darkness. Darkness คือความมืดมิด เขาบอกว่าจงอย่าพึ่งพาคนอื่นมากเกินไปบนโลกใบนี้ฮะ เพราะว่าแม้แต่เงาของคุณเนี่ยยังทิ้งคุณไปเลย เวลาที่ เจอความมืดมิด ถูกป่ะเงาจะปรากฏขึ้นเมื่อมีแสงสว่าง แต่เวลากลางคืนถ้ามืดสนิทมันก็จะหายไปเลย พูดง่ายๆฮะ จงพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก พึ่งคนอื่นได้นะ ในบางครั้งนะฮะ แต่อย่าพึ่งเข้าออกทุกลมหายใจครูเบิร์ตตอนที่เรียนจบใหม่ๆเนี่ยก็บอกกับแม่ว่าเฮ้ยจะทำงานอะไรดีอ่ะแม่มีเพื่อนบ้างไหมอ่ะที่แบบว่าจะพาเบิร์ตเนี่ยไปทำงานด้วยได้อะไรเงี้ยออกแนวแบบ ขี้เกียจหางานอะไรเงี้ยแบบเห็นแม่มีเพื่อนเยอะ ปรากฏแม่เขาบอกโอ้ยเนี่ยไปเล่าให้บุคคลคนหนึ่งฟัง สมมติชื่อนายเอแล้วกันนะเขาว่าสนใจนะอยากให้เบิร์ตไปร่วมงานด้วยเบิร์ตลองโทรหาเขาสิอ่ะครูเบิร์ตก็ตาลุกเลยก็โทรไปหาเขานะปรากฏพอโทรไปเนี่ยเขาทำเสียงเหมือนไม่พอใจอ่ะบอกว่างานแบบเป็นแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเบิร์ตทำอ่ะเบิร์ตก็คงจะไม่ชอบหรอกคงทำเดี๋ยวถ้าเกิดทำไม่ได้เดี๋ยวก็ลาออกอะไรเงี้ย ทั้งที่ครูเบิร์ตยังไม่เริ่มงานตอนนั้นเพิ่งจบใหม่ๆเลยนะแล้วก็เขาก็ไม่รู้ด้วยว่าครูเบิร์ตมีนิสัยยังไงอาจจะขยันหรือเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเขายังไม่รู้นะแต่เขาก็พูดด้วยอารมณ์หงุดหงิดอ่ะ ครูเบิร์ตก็รู้เลยว่าอ้าวแสดงว่าตอนที่แม่เนี่ยไปถามเขาเขาอาจจะเกรงใจแม่ไงเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยลองให้น้องเบิร์ตโทรมานะครับเดี๋ยวเขาจะลองหาตำแหน่งที่เหมาะสมให้แต่ข้อจริงเขาอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ เขาก็เลยแสดงท่าทีแบบคล้ายๆกับหงุดหงิดเล็กๆกับครูเบิร์ตครูเบิร์ตก็เลยรู้สึกแบบ fail มากเลยนะก็เลยรู้เลยว่าเราจะหางานเองละหลังจากนั้นก็ตระเวนหางานนะฮะก็ได้มาเป็นตัวเลือกเยอะแยะมากมายฮะในที่สุดก็ได้เบี่ยงจากสายวิศวะกลายมาเป็นติวเตอร์ในที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยพึ่งพาตัวเองเป็นหลักน่าจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก่อนสอบ TOEIC ก็มาฟังครูเบิร์ตเรื่อยๆนะครับพึ่งครูเบิร์ตได้ตรงนี้นะฮะแต่ว่าการท่องจำเนี่ยนักเรียนต้องพึ่งตัวเองนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ